เธอคือเทวดาเทวดา
ฉันจะลาออกฉันจะลาออก
ลาออกเพราะว่าหมอเขาเต้นเก่งกว่าคุณน่ะเหรอครับ
ใช่ เฮ้ย ไม่ใช่ หมอเฮียบอะ โกรธที่ฉันเมาอะดิก็เลยอยากจะฉีกหน้าฉัน
โอ้โหไอ้นี่ผมเข้าใจมากเลยครับคุณพลอยใสอยู่ๆเนี่ยก็มาถูกแย่งเรตติ้งไปต่อหน้าต่อตาแบบนี้ไม่แฟร์
ก็คุณพูดเองอะว่าถ้าเกิดหมออายแล้วหมอจะฝึกคนอื่นได้ยังไงหมอก็ทำแบบนั้นนะสิ
หมอทำแบบนี้นะผมว่าเป็นการเสแสร้งแกล้งทำโอ้โหแสดงว่าไม่จริงใจ คนที่ทำแบบนี้จะเป็นหัวหน้าคนได้ยังไงครับอันนี้ก็ไม่แฟร์นะครับ
พลอยใสครับผมถามจริงๆนะ ผมถามจริงๆถ้าคุณได้เป็นหัวหน้าโครงการนี้ คุณจะมีความสุขจริงๆไหม
ฉันมีความสุขที่ได้เป็นผู้ชนะ แล้วฉันก็ต้องชนะด้วย
ดีครับดีครับ ผู้ชนะ นี่ รู้อะไรปะ ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่งานหรอกนะ มันอยู่ที่ผู้ร่วมงานต่างหากยิ่งมีความอิจฉาริษยากันมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งยุ่งขึ้นเท่านั้น หมอเฮียบกำลังจะปวดเฮดละ
แล้วพีมาอยากโดนฮุกไหม
อ๋อ
เห็นไหม
โหดอ่ะ
สวัสดีครับใครช่วยมึงด้วยหน่อยเด็กมันน้อยแต่งแต่เมื่อวานจะมาวันนี้อะไรไม่ดีคือจะปล่อยกันมึง
มวยยงชุด หมาที่ไหนโดนน้ำร้อนลวกวะ
นี่ไอ้โก้เจาะยางว่าไหมวะ
โอ้โห ก็มึงกับบังอาจขโมยกางเกงกูไปไง
ใครบอกนี่กางเกงจอด
อ๋อเหรอ
ไม่ให้เว้ย
งั้นเจอมวยยงชิง
เอามาเลยเอามาเดี๋ยวนี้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  เอาขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยพอใจแล้ว
หัวขโมยสองตัวนี้อยู่นี่เองไอ้เงินไอ้ทองให้เอาเกงกวงมาเดี๋ยวนี้นะไว้ล็อกคอมันไว้
อะไรวะ
นี่เกงของกวงเว้ย
เอาของฉันด้วย
ไม่เชื่อมึงดมกลิ่นขี้หมายังติดอยู่เลยนี่ เฮ้ย
ของอ้วเว้ย
ไอ้ตังทำไงดีวะ
ตามมันสิเว้ย
โอ้ย
กางเกงตัวเดียวทะเลาะกันใหญ่โต มีใครสักคนคิดจะห้ามมันไหมเนี่ย
หมอมาพอดีเลยครับดีแล้วยายบ้องนี่จะทำเรื่องวุ่นอีกแล้วนี่ครับ
พลอยใสคุณทำอะไรของคุณเนี่ยฮะ
ไม่ใช่เพื่อนเล่น ล้อเล่น กำลังฝึกเคสอยู่
ฝึกบ้าเลยฮะในนี้มีคนเป็นโรคลมชักอยู่ไม่รู้หรือไง
เอ้า ก็ทำให้เขามีภูมิต้านทานไงอยู่กับแสงไฟวูบวาบเสียงเพลงดังๆเนี่ยเขาจะได้ชินจะได้ไม่ชักอีก
ผมไม่เคยให้ข้อมูลแบบนี้กับคนไข้ ปิดให้หมด ถ้าไม่อยาก
อุ๊ย
คุณเฮ้ยคุณจับเขานอนราบก่อนครับเคลียร์เก้าอี้ออกให้หมดเดี๋ยวเขาจะบาดเจ็บ คุณ
อุ๊ย น้ำลายเต็มปากเลยค่ะทำไงดีคะ
จับเขานอนตั้งฉากครับโอเคนั่งฉากพื้นโอเคเดี๋ยวให้น้ำลายเขาไหลออกจากปากก่อนครับ
หมอเก่งๆนะพี่นะ
แต่มือหนักไปหน่อย เจ็บคอหมดเลย
ก็เคสทุกคนเนี่ยเขาอยากมั่นใจว่าหมอเนี่ยเก่งทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติก็เลยลองแกล้งดูอะ ขำๆ
ผมไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่หมอเป็นหัวหน้าโครงการนะจะหนีไปอย่างนี้เหรอฮะไม่รับผิดชอบเลยเหรอ
นี่พลอยใส ดูคุณมีความสุขมากเลยนะที่ทำให้หมอเขาเสียชื่อต่อหน้าคนอื่นได้เนี่ย
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันต้องชนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สนุกกันใหญ่ แหมอยากจะลองชักดูใช่ไหม
เฮ้ยคราวนี้ของจริงนะครับคุณพยาบาล ของจริงครับคราวนี้ ทำไงอะ
ของจริงเหรอ
ของจริง
เฮ้ย
เฮ้ย
มา
เฮ้ย
ไอ้ยา หลังจากที่อ้วนนอนคิดมาคืนนึงเต็ม
จึงคิดได้ว่าของเขามีเจ้าของอย่าไปยุ่งใช่ไหม
เอากูคืนมา พูดไม่อายปากเลยของกวงชัดเจนกว่าเฮ้ยเว้ย
เฮ้ย อะไรก็ได้ อยากได้ไปใช่ไหมข้ามกฎฉันไปก่อนเว้ย
ได้เลย
เฮ้ย หยุด ไม่ไหวแล้วนะเว้ย โจ้ ขอร้องอะนะอย่าพากดุงหนิงไปจากจอนเลยจอนรักมาก
เอามาเนี่ย
เอามาของให้มันแหละ กูก็เสียไปด้วยเฮ้ยอย่าเฮ้ยนี่อะไรของกูอ่ะ
นี่กูระดับชาติเลยนะ
โอ้โหเดี๋ยว เฮ้ยทำไมหนุ่งหนิงลักกล่องดำจอนแน่นแล้ว
โอ้ยตอนนี้ที่ราบสูงกวงกลายเป็นที่ราบลุ่มน้ำท่วมถึงไปแล้ว
แต่ของกูนี่มัน ปีแล้ว
เดี๋ยวก่อน
เสียงอะไรอ่ะ ก็จรวดปรมาณูมันโดนรีดดังปี๊ดเลยอ่ะ
ก็ดันยัดเข้าไปตั้ง3 คนมันจะไม่รัดได้ยังไงกันเล่า
เฮ้ยจิ๊ด เป็นไงบ้างอะ
ปลอดภัยแล้ว ดีนะที่หมอฮาร์ดกลับเข้าไปอีกทีก็เลยช่วยไปได้ทัน
แล้วหมอเฮียบ หมอฮาร์ดอะ เขาว่าอะไรฉันบ้างปะ
ว่า ทีหลังระวังหน่อย เราเป็นถึงเจ้าหน้าที่พยาบาลต้องคุมสติให้ได้
เอ้ยเดี๋ยว ว่าฉันแค่นี้เองเหรอคะ
หรืออยากโดนอีกฮะ
ไม่อยากอะค่ะ
หมอฮาร์ดคะผอ.เชิญพบที่ห้องอะค่ะท่านอยากจะสอบสวนเคสที่เกิดขึ้นในห้องฝึกเมื่อกี้ค่ะ
ครับ
โอ้โหคุณพลอยใสครับจะไปขอโทษเขาทำไม
ก็เผื่อหมอจะหายโกรธเผื่อโทษของฉันจะลดลงอะสิ
โอ้โห ผมว่าไปตอนนี้ไม่ทันแล้วครับเพราะใส่คุณไปตั้งนานแล้วมั้งครับเนี่ย
ไม่จริงนะครับพลอยใสนี่คุณฟังผมนะ ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการขอโทษนะครับ
แล้วฉันจะทำยังไงดีอะ
นี่ เคยได้ยินไหมที่เขาว่าพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตะมึงทองอ่ะ
ทิ้งเรื่องไว้ให้พยาบาลจัดการทีไรอ่ะเป็นเรื่องเลย
ฉันต้องเรียนผอ.แล้วล่ะว่าหมอไม่มีความรับผิดชอบ
ฮะ พี่ว่าอะไรนะ ร้องเรียนหมอเหรอ
คือเทวดาเทวดาเทวดาเธอ